สบายดี สบายดีตอนเช้าเด้อสบายดีหมดทุกคน ปากก็อยาก อำๆไม่ได้ทาสติกเมื่อคืนนี่ ไปล้างรถ ไปล้างรถเจ้รับเงินเพิ่นซื้อรถ รถเคนรถยกอะนะรถเคนรถยกใหม่ ก็เลยพากันน่ะนะไปล้างกับนางจอกเมื่อคืนนี่พากันมาตีหนึ่งจุเจ้า ตีหนึ่งพากันมาเมื่อคืนเนี่ย เฮงเฮงโซกโซก เสี่ยวกะ สิเฮ็ดกินให้แม่ข่อยจุเจ้า อันนี้หาซี้นหมู โอ้ยข่อยสั่งได้เคียงอันนี้ฮะ เคียงมันแบบ มีอันเดียวนี่บ่เคียงแม่ข่อยเนาะ หมูข่อยซื้อมาแต่ตลาดฝากน้องข่อยซื้อข่อยซื้อไปเฮ็ดอันนั้นแกงจืดให้แม่ข่อย กินกับข้าวเจ้า บ่รู้สิเฮ็ดหยังให้เลากิน เบิ่งยับเข้าก่อน เจ้าเฮ็ดนำบ่ หมู หมูก็โลเก้าสิบเซโน หมูลาดหมูน้อย โอ้ยเหี่ยเหี่ย สิผักแล้วเฮ็ดเป็นก้อนน้อยๆนะ แต่ก็สิบ่ผักหมุ่นปานใดดอก ผักแล้วก็เอือบ แม่ข้อยละมักกินแกงจืดละมักซดน้ำ ข้อยบ่มักปานใดข้อยแกงจืด พอเด้อซุเจ้าเด้อข้อยบ่ ข้อยบ่ผักหมุ่นหลาย หมุ่นหลายมันสิบ่แซ่บ เอาแบบเป็นตอน พอ ข้าวก็ยังบ่ทันสวยจักหน่อยสิมาสวยข้าว ค้างฮอดข้าวปะเมี้ยนอยู่ เดี๋ยวข้อยสิมาสวยข้าว อันแนวสวยข้าวแม่ข้อยก็คักๆได้รับซื้อใหม่ เฮ็ด ซื้อใหม่ อืม เขาบ่ได้จกข้าวเย็นเลย มันบ่มีข้าวเย็น ข่อยสิพาไปเก็บอันนั้นไปขี้หูด มาใส่แกงจืดให้แม่ข้อย แต่จริงนะขิงข่าก็มีได้แต่ข้อยบ่ใส่ ใบขี้หูดกำลังใหญ่ กำลังงามกำลังโป่ง เอาสิเอาใบแก่ๆ เพื่อสิเป็นบ่แม่นง่ายเลยอันนี้บ่แม่นฮอดสิบปีแล้วบ่นี่ต้นใบขี้หูดต้นนี้ ข้อยปลูกนะนั่นข้อยปลูกตั้งแต่น้อยๆพู้นหาก็ใหญ่ ปะ ได้ละน้อยหนึ่งบ่ได้เอาหลายเอาพอได้ใส่อื้อยอดข่าแม่ข้อย เอาไปปลูกมัน ข้อยบ่ได้ใส่หยังใส่แต่หมักเล่นกับหัวสิไคร้แล้วก็ใบขี้หูดอืมเดี๋ยวข้อยสิมาปรุงแล้วก็สิมาต้มให้แม่ข้อยสุกแล้วจะมาติดตามนำกันเจ้า หม้อข้อยเริ่มฟดละ ข้อยสิเอาซี้นลงเลย ปีว่าสิคั่นเป็นนั่นน่ะ คั่นเป็นตอนน้อยๆนะยาละ สิใส่แบบนี้เอา บ่ให้เป็นก้อนละ ให้เป็นตอนเขาโลเขาโลนี่แหละมันจังได้สดแบบ สิต้มไปจนหมูสุกคักๆก่อนละได้รสชาติน้ำซุปหวานๆพุ่น เราจั่งสิมาปรุงโอ้ไฟกะ ดังเตาถ่านเด้อเอ้ย อันนั้น ดังฟืน ถ่านแม่ข้อยหมด ดังฟืนอะ แกงจืด ง่ายๆสบายๆ ฝดแล้วแกงจืดแม่ข้อยฝดแล้วแซ่บแซ่บนัวนัว ข้อยใส่ไปนัวหลายโพด <laughs> กำลังสิสุกนี่เวลามันสุก ให้มันผุแบบนี้ค่ะเฮ็ดเป็นก้อนแล้วมันกินยากผุแบบนี้มันสดมันก็ได้รสชาติกว่า สิหักข้อยสิต้มไปอีกก่อนจักหน่อยแล้วข้อยจะสิปรุง ในเตากับหม้อข้อยแล้วบ่ได้สมดุลกันเลย ต้มน้ำอาบน้ำโฮมให้แม่ข้อยแล้วแล้วข้อยก็มาค้างหดข้าวค้างหดข้าวแล้วข้อยก็มาเฮ็ดกินให้แม่ข้อย เตากับหม้อข้อย <laughs> เสียดายเด้ดังฟืนถ่านหมด บ่มีถ่านเจ้า ก็เลยดังฟืนเอา สิปะให้มันนั่นน่ะฟดไปอีกจัก สองสาม นาทีจั่งสิได้ปรุง ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ช่องมิ้นอินดี้เนี่ยเด้อ สุกแล้วจ้าสุกแล้วแกงจืดแม่ข้อยก็สิได้ปรุงแล้วก็สิ ตักกะน้ำแกงจืดไปให้แม่ข้อยกินข้าวเด้อซุมเจ้าเด้อ ตักไปให้แม่ข้อยกินแล้วพัดลืมใส่ผัก ก็เลยว่าเอาผักน่ะมาใส่โตที่ยังเหลือแบ่งเมียนไว้กินเที่ยงแต่อยากหัวซุมเจ้าแกงจืดให้แม่ข้อยมื้อนี้ก็ ไปไปเบิ่งแม่ข้อยกินข้าว สบายดี
เดี๋ยวดิ
อืม
กินน้ำก็
กินน้ำไหมลูก แกงจืด แซ่บอยู่บ่แม่
ฮะ
แซ่บอยู่บ่
อืม
แซ่บอยู่ได้ลำมา
เปรี้ยว
ถ้วยนี่บ่มีผักข่อยลืม <laughs> ลืมใส่ผัก
ๆใส่หัวไข่ลายแล้วกินผักกินไข่ลายกว่าอันอันนั้นไข่
กินกับข้าวเจ้าเจ้า
ใส่เนาะอันหัวจิงไข่ ใส่พริกไทยแล้วก็แล้ว
แก้ข้าว แก้ข้าวเว้ย ไปกินให้แม่แล้วเห็นพอแล้วข้อยก็สิไปตากเครื่องค่อยปั่นเครื่องอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมิ้นอินดี้เนี่ยเด้อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าไปตากเครื่องก่อน